สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันเสาร์ที่ 30 ธันวาคม 2566 ติดตามอัปเดตข่าวสารกันเหมือนเดิมนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจนะครับวันนี้ใครคิดถึงลิโอเนลเมสซี่มีข่าวเก็บมาฝากครับทีมชาติอาร์เจนตินาวางแผนที่จะ retire เสื้อเบอร์ 10เพื่อเป็นเกียรติให้กับเมสซี่ด้วยโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าปกติเนี่ยเราเห็นแต่กับสโมสรนะครับที่มีการ retire เบอร์เสื้อแต่กับทีมชาติเนี่ยน้อยมากๆหรือแทบไม่เคยเห็นเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กันนะครับส่วนของฝั่งบาร์ซ่าวิกตอร์โรเก้ครับเมื่อวานลงฝึกซ้อมกับพี่ๆแล้วก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับหลายๆคนก็โฟกัสไปที่สีหน้าท่าทางอากัปกิริยาของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้รุ่นพี่ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่มีคนเนี่ยมาแย่งตำแหน่งแล้วนะครับแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของโรเก้ด้วยเดี๋ยวเรามาฟังน้องเปิดใจความรู้สึกกันหน่อยที่ได้ลงซ้อมกับทีมแล้วก็เตรียมจะประเดิมสนามนะครับชัวเฟลิกซ์วันนี้มีคำพูดจากเอริเกเซริโซครับประธานสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะก็ออกมาพูดถึงดีลนี้ว่ามีสิทธิ์ที่เฟลิกซ์จะได้อยู่กับบาร์ซ่าต่อไปหรือไม่นะครับดีลกองกลางอเล็กซ์กาเซียจากจิโรนาครับก็ประธานสโมสรเนี่ยเขาบอกเลยว่ามีเหตุผลเดียวนะมีเงื่อนไขเดียวเลยที่บาร์ซ่าจะเซ็นได้นั่นก็คือต้องฉีกสัญญาไปเท่านั้น นะครับแล้วก็อีกหนึ่งข่าวพีคอาร์เซนอลให้ความสนใจในตัวของเซจี้โรเบโตโอ้โห <laughs> จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับเริ่มที่เครื่องเล็มขนน้องชายตัวดังของไทยครับไข่ทริมเมอร์จากแบรนด์ไข่กรูมิ่งนวัตกรรม Safe-Tech แบบใหม่ใบมีดพรีเมียมเซรามิกไม่เป็นสนิมตัวเครื่องกันน้ำ 100% ถนอมผิวไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อช่องทางในการสั่งซื้อครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับราคา 1,888 บาทไม่รวมส่วนลดนะเพื่อนๆก็เอาไปใช้งานกันได้นี่ผมรีวิวเองนะครับใช้งานดีเลยนะแล้วก็กลุ่ม Line Open Chat ครับเราย้ายกลุ่มแล้วนะครับใครที่ เห็น ข้อความหรือเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมย้ายกลุ่มด้วยเพราะว่ากลุ่มเดิมเนี่ยผมเสียสิทธิ์การเป็นแอดมินนะครับสแกน QR code หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยก็เข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มได้แล้วก็มีกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลครับใครที่เป็นสายฟุตบอลนะก็เข้ากลุ่มมีทัศนะฟันธงสกอร์วิเคราะห์จากผมแล้วก็กูรูท่านอื่นๆด้วยรวมไปถึงนะกิจกรรมทายผลบอลครับตอนนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวบอลเตะคืนนี้ครับยูเวนตุสกับโรม่าลุ้นรับเงินรางวัลกว่า 30,000 บาท ลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันผมแปะคู่กันเลยนะครับก็เลือกได้กดเข้ากลุ่มแชทกับกลุ่มวิเคราะห์บอลหรือว่าจะร่วมสนุกทายผลได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะอ่ะเรื่องแรกของเราครับมาดูเรื่องของลิโอเนลเมสซี่ครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีบทสัมภาษณ์ ของคลาวดิโอทาเปียครับเป็นประธานของสมาคมฟุตบอลอาร์เจนตินาเนี่ยครับคนที่สวมกอดกับเมสซี่เนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อครับเขาบอกว่าเมื่อเมสซี่อำลาทีมชาติเนี่ยเราจะไม่ยอมให้ใครสวมเสื้อหมายเลข10ต่อจากเขาเราจะมีการ retire เสื้อเบอร์10ไปตลอดเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาอย่างน้อยที่สุดนี่คือสิ่งที่เราเนี่ยสามารถทำเพื่อเมสซี่ได้พอพูดออกมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหก็กลายเป็นแบบประเด็นเลยนะครับหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสโมสรเนี่ย เราก็เห็นบ่อยๆนะกับการ retire เบอร์เสื้อแต่กับทีมชาติเนี่ยน้อยมากๆนะครับคือคนก็จะเอาไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยทำไมมันถึงต้องเป็นแค่กับเมสซี่เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนที่ใส่เสื้อเบอร์10ของอาร์เจนตินาแล้วทำผลงานโดดเด่นทำผลงานได้อย่างสุดยอดหลายต่อหลายคนนะชื่อที่จะถูกพูดถึงมากที่สุดครับแน่นอนก็จะต้องเป็นดิเอโกมาราโดน่าเพราะว่า พาอาร์เจนตินาเนี่ยคว้าแชมป์ได้เหมือนกัน นะมีตำนานหลายคนครับที่เราพอจะจำได้นะมีปาโบไอมานะฮวนโรมันริเกลเม่ มาราโดน่าจนมาถึงลิโอเนลเมสซี่นะครับคือหลายคนเนี่ยก็สร้างเกียรติประวัติแต่ว่าพอมา retire ในยุคของเมสซี่เนี่ยมันก็มีการแบบเกิดเป็นเครื่องหมายคำถามเหมือนกันนะครับซึ่งตัวผมเองเอาจริงๆเนี่ย นะคือผมว่าเมสซี่เขาคงไม่ได้อยากให้ไปแบบโอ้โหถึงขนาดต้อง retire เบอร์เสื้อเพื่อเขาหรอกนะคือผมว่าแค่เลี้ยงฉลองงานอำลาต่างๆเนี่ยผมว่าเมสซี่ก็น่าจะพึงพอใจแล้วแต่ว่านี่ก็เป็นเรื่องของสมาคมนะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเรื่องนี้นะทาเปียก็เป็นประธานอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเขาจะ retire เสื้อเบอร์10เนี่ยโอ้โหผมบอกเพื่อนๆเลยนะใครที่มีเสื้ออาร์เจนตินา แล้วสกรีนชื่อเมสซี่เบอร์10เนี่ยที่เป็นปีแชมป์โลกโอ้โหมูลค่าขึ้นแน่นอน นะทางธุรกิจนี่มีนะมูลค่าทางการตลาดมหาศาลครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะ retire จริงๆหรือเปล่า นะครับ มาดูวิกตอร์โรเก้ครับก็เมื่อวานนี้ทำการลงซ้อมนะยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเดี๋ยวหลังปีใหม่นะจะมีจัดแถลงข่าวแล้วก็ Presentation อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะต้องมีการถ่ายภาพชูทรงชูเสื้อนะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆแต่ว่าก็ ลงทำการฝึกซ้อมแล้วอันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับจริงๆมีแบบคลิปวิดีโอด้วยนะเพื่อนๆก็หาดูได้ทางช่องทางของบาร์ซ่านะครับนี่เฟรันตอเรสนะสวมกอดเจอกับราฟินญาสนิทกันอยู่แล้วนะเพราะว่าก็คนบ้านเดียวกันคุยภาษาเดียวกันราฟินญาก็ ให้คำแนะนำน้องในหลายๆเรื่องนะครับ นี่กัปตันเซจิโรเบโต นี่เจอกับโรนัลอาราโคนะครับ หลายคนบอกว่าดูแบบนี้แล้วเนี่ย โรเก้ก็ ไม่ได้เตี้ยนะคือส่วนสูงเนี่ยเอาจากเว็บไซต์ Transfer Market นะครับอยู่ที่172เซนติเมตร นะแต่ว่าถ้าดูด้วยตาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสูงกว่า172เพราะว่าประวัติเนี่ยมันก็อาจจะแบบลงเอาไว้หลายปีแล้วน้องมันก็เจริญเติบโตขึ้นนะอายุ18จริงๆก็ยังสูงขึ้นได้มากกว่านี้นะครับผมว่าอาจจะไปจบที่ประมาณสัก175 178ได้ อันนี้ก็สตาฟโค้ชนะครับก็กลับมาทำงานกันแล้วนี่นั่งข้าง เลวานดอฟสกี้เลยเพราะว่าห้องล็อกเกอร์ ฝั่งซ้ายเป็นลาฟินยาฝั่งขวาเป็นเลวานดอฟสกี้นะครับส่งคนมาประกบเพราะว่าโรเก้เนี่ยเขาก็อาจจะยังติดเรื่องของภาษา นะต้องสื่อสารเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับก็จะมีราฟินยานี่แหละเป็นคนที่แบบคอยเป็นล่ามให้นะครับเพื่อพูดคุยกับ เพื่อนร่วมทีมคนอื่น เนี่ยถัดไปก็จะเป็นอิลไคกุนโดกัน <coughs> นะครับอันนี้เป็นลาฟายุสเตนะรองประธานครับ เมื่อวานไม่ปรากฏภาพของโจนราปอต้า ประธานสโมสรนะไม่แน่ใจว่าติดธุระอยู่ที่อื่นหรือเปล่านี่นะสีหน้าท่าทางของเลวานดอฟสกี้ครับ อันนี้ก็ชาบีนะพูดคุยกับ นักเตะก่อนที่จะลงฝึกซ้อม นี่ นะสีหน้าดูมุ่งมั่นครับหลายคนให้กำลังใจนะก็ ประเดิมสนามเกมแรก หลังปีใหม่เลยนะครับที่จะเจอกับลาสปอมัส นะวันที่ 4 มกราคมอันนี้เป็นอุโมงค์ตบหัว นะครับก็ตามธรรมเนียมนะละลายพฤติกรรมให้การต้อนรับน้องใหม่ โอ้ลาฟินยา <laughs> ปิดท้ายไงดูซัดเต็มเหนียวไปเลยนะครับอ่ะมาดูบทสัมภาษณ์น้องกันหน่อยครับ คำถามแรก ยินดีต้อนรับสู่บาร์ซ่านะคุณรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างโรเก้บอกว่าก่อนอื่นเลยขอบคุณมากๆสำหรับการต้อนรับเป็นอย่างดีผมมีความสุขจริงๆกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผมย้ายมาอยู่ที่นี่ผมตั้งตารอคอยที่จะได้ทำสิ่งต่างๆทั้งเรียนรู้จากเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สนุกไปกับการลงสนามผมเตรียมตัวมาเพื่อสิ่งนี้กับโค้ชส่วนตัวนะผมมีการ ทำงานร่วมกับเทรนเนอร์ส่วนตัวในทุกๆวันเพื่อให้แน่ใจว่าผมเนี่ยจะมาถึงบาร์เซโลนาในสภาพร่างกายที่พร้อมที่สุด การได้ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยมันเป็นเหมือนกับฝันที่เป็นจริงผมมีความสุขกับทุกอย่าง บาร์ซ่าเนี่ยเป็นตัวเลือกแรกของผมเสมอผมตั้งตารอคอยที่จะได้ทำสิ่งต่างๆอยากจะช่วยทีมคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และผมก็หวังว่าผมจะได้สนุกไปกับการเล่นเคียงข้างกับนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกหลายต่อหลายคนที่อยู่ที่นี่ มีนักเตะที่ ผมเนี่ยอยากจะเล่นด้วยหลายคนเลยนะผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะเล่นร่วมกับเลวานดอฟสกี้แล้วก็ราฟินญาด้วยนั่นเป็นเหมือนกับความฝันที่เป็นจริง ราฟินญาเนี่ยคอยให้คำแนะนำผมหลายๆอย่างนะเขาคอย บอกผมว่าบาร์ซ่าเนี่ยต้องปรับตัวยังไงบ้างที่นี่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือชัยชนะชนะชนะเราต้องทำงานอย่างหนักต้องฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดก่อนที่จะลงสนาม ผมมีการพูดคุยกับหลายๆคนก่อนที่จะได้ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าโดยเฉพาะกับชาบีเอนันเดสผมพูดคุยกับเดโก้ด้วยผู้อำนวยการสโมสรแต่ว่าเป็นในฐานะเพื่อนพวกเขาเนี่ย ให้ความช่วยเหลือผมแล้วก็ยินดีที่จะดูแลผมเนี่ยอย่างดีที่สุดผมก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่ทุกคนเชื่อมั่นในตัวผมผมตั้งตารอคอยแล้วก็ตื่นเต้นกับการลงสนามไม่ไหวแล้วนะอยากจะเล่นให้กับบาร์ซ่ามากๆนี่คือวิกตอร์โรเก้ นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าผลงานเนี่ยจะเป็นอย่างไรช่วงนี้ก็จะต้องส่งราฟินญาประกบเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลไปก่อนเพราะว่าพูดภาษาเดียวกัน นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นอยู่นะอายุ18เองก็ยังไม่ได้แบบหนี จากพวก ดาวรุ่งที่เพิ่งขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของบาร์ซ่ามากสักเท่าไหร่ นะครับ อ่ะมาดูเรื่องของชูเอาเฟลิกซ์ครับก็นักข่าวไปถามเอนริเกเซเลโซอีกแล้ว นะเกี่ยวกับดิวเฟลิกซ์ครับว่ามีสิทธิ์ที่จะได้อยู่กับบาร์ซ่าต่อไปหรือไม่ เซเลโซก็ตอบนักข่าวนะครับบอกว่าข้อสงสัยของบาร์ซ่าที่จะเซ็นสัญญากับเฟลิกซ์หรอผมคิดว่า ข้อสงสัยนี้เนี่ยนักข่าวสร้างขึ้นมาเองเพราะผมเชื่อว่าทั้งสโมสรหรือว่าใครก็ตามที่ได้เห็นการเล่นของเฟลิกซ์ ต่างก็ไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยเพราะว่านี่คือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ เขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของยุโรป แล้วผมเนี่ยไม่ได้พูดแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นนักเตะของเรานะ แต่เพราะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เฟลิกซ์ เป็นแข้งที่ดีที่สุด เขาอายุยังน้อยเพิ่งจะ 24 ปี ดังนั้นเรามาดูกันว่าเขาสามารถทำอะไรเพื่อทีมได้บ้าง เฟลิกซ์เล่นภายใต้การคุมทีมของเดียโก้ เซเมโอเน่ได้หรือเปล่า นั่นคือคำถามของโค้ช เฟลิกซ์เป็นนักเตะยืมตัวอยู่กับบาร์ซ่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยู่กับบาร์ซ่าต่อไปแล้วต้องกลับมาหาเราเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะมีทีมอื่นที่ให้ความสนใจเขานะ แต่สิ่งที่คุณทำไม่ได้เลยคือการทำนายอนาคต มีหลายครั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณคิดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงขึ้นอยู่กับว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะครับ คือดูจากคำพูดแล้วเนี่ยเขาก็ไม่กักเลยนะว่าเฟลิกซ์เนี่ยมีสิทธิ์อยู่กับบาร์ซ่า แต่ถ้าไม่ใช่บาร์ซ่าก็คงเป็นทีมอื่น นั่นหมายความว่าแอตมาดริดเนี่ยเขาไม่ได้มีความคิดที่จะเก็บเฟลิกซ์เอาไว้ใช้งานอีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้าดูจากคำพูดของเซเลโซ นะคือเป็นแบบนี้ผมว่า มันจะทำให้บาร์ซ่าถือไพ่เหนือกว่านะคือเราก็มีสิทธิ์ที่จะแบบขอคุยเพื่อยืมตัวต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะผมว่าแอตมาดริดเขายอม นะครับอ่ะก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงแล้ว ส่วนฝั่งของอเล็กซ์กาเซียครับกองกลางจิโรนานะ เดลฟี่เกลีครับเป็นประธานสโมสรเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ เขาบอกว่าผมไม่รู้นะว่าบาร์ซ่าเนี่ยอยากได้อเล็กซ์กาเซียจริงหรือเปล่า แต่เขาเป็นนักเตะของเรา และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ เหนือสิ่งอื่นใดผู้เล่นทุกคนที่เรามีในวันนี้เนี่ยเราต้องการที่จะให้เขาอยู่กับทีมต่อไป ท้ายที่สุดแล้วมีเพียงค่าฉีกสัญญาเท่านั้นที่จะทำให้นักเตะย้ายออกไปได้ กับอเล็กซ์ไม่ว่าจะพูดอะไรมากแค่ไหน เขาก็เป็นส่วนสำคัญของทีมในฤดูกาลนี้ แล้วก็เป็นส่วนเติมเต็มในโปรเจกต์ของเรา เขาดูมีความสุขและจะอยู่กับเราต่อไปถ้าเกิดไม่มีอะไรใหม่เกิดขึ้น นะครับเขาก็ย้ำเลยว่าต้องฉีกสัญญาเท่านั้นถึงจะได้ตัวไป แล้วก็ค่าฉีกสัญญาของกาเซียเนี่ยอยู่ที่ 20 ล้านยูโรนะซึ่งผมคิดว่าบาร์ซ่าไม่น่าจะยอมจ่าย นะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาจริงๆก็คงต้องคุยเรื่องของการแนบผู้เล่นคนอื่นเข้าไปในดีลเนี่ยอาจจะเป็นโรเมลไหมเอาโรเมลกลับไปนะแล้วก็ลดค่าตัวให้หรือตามที่ข่าวบอกปาโบตอเลก็อาจจะแบบถูกแนบเข้าไปด้วยนะครับเราก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวต้องรอดูนะ อีกข่าวหนึ่งครับโอ้โหอันนี้ต้องกรองก่อนนะต้องบอกเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแฟนบาร์ซ่าหรือเป็นแฟนอาร์เซนอลเองนะครับ ข่าวเนี่ยมันมาจาก Diario Sport ครับบอกว่าอาร์เซนอลมีการสอบถามมาหาบาร์ซ่าเกี่ยวกับเซจี้โรเบโต นะว่าแบบมีสิทธิ์ไหมที่จะเซ็นนักเตะไปร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับเป็นหนึ่งใน option ที่อาร์เซนอลเนี่ยเล็งเอาไว้ คือผมไม่แปลกใจนะว่าทำไมเซจี้ถึงเป็นทางเลือกของอาร์เซนอลเพราะว่า 1 มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเขาก็ค่อนข้างชื่นชอบนักเตะในสไตล์แบบนี้มีความขยันมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความอเนกประสงค์เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับคือประโยชน์ของเซจี้ถ้าไปอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยเขาเล่นเป็นกองกลางได้ นะอาร์เซนอลก็มีข่าวอยู่ว่าอาจจะปล่อยโทมัสปาเต อาจจะ ปล่อยจอร์จินโญ่นะครับเล่นเป็นกองกลางได้ หรือแม้กระทั่ง ตำแหน่งแบ็คขวานะเซจี้เนี่ยก็โยกไปเล่นได้เช่นกันอาร์เซนอลน่าจะเห็นถึงประโยชน์ตรงส่วนนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอ confirm อีกทีนึงว่า สนใจมากน้อยขนาดไหนซึ่งเอาจากในมุมมองผมคิดว่าบาร์ซ่าไม่น่าจะปล่อยเซจี้ในช่วงเดือนมกราคมเพราะว่า มันมีข่าวออกมานะครับว่านักเตะเนี่ยได้มีการแบบพูดคุยกับชาบีแล้วก็มีสิทธิ์ที่เซจี้เนี่ยจะได้โอกาสลงสนามมากยิ่งขึ้นในช่วงเลก2ของฤดูกาลครับเพื่อทดแทนตรงส่วนของกาบีที่ได้รับบาดเจ็บ นะแล้วเปรดี้ก็บาดเจ็บอยู่ตอนนี้คิดว่าบาร์ซ่าน่าจะมีแต่ขาเข้านะครับขาออกเนี่ยคงไม่ปล่อยคือถ้าปล่อยไป squad มันไม่เหลือให้ใช้งานแล้ว นะครับ ข่าวปิดท้ายวันนี้ครับมาโกสอลอนโซ นะหลายคนเดี๋ยวจะถามว่าเฮ้ยหายไปไหนทำไมแบบไม่เห็นได้ลงสนามเลยปรากฏว่า บาดเจ็บแบบเดียวกับมาร์คอังเดรแทเซเกนเลยครับคือบาดเจ็บที่บริเวณแผ่นหลัง นะรายงานล่าสุดจากคาบีมิเกลครับบอกว่าอลอนโซเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเหมือนกับแทเซเกนเลยแล้วก็จะต้องพักอย่างน้อย 2-3 เดือนนะครับน่าจะได้เจอกันอีกทีนึงเนี่ยเดือนมีนาคมปีหน้าโอ้โหไปเจ็บมาอีท่าไหนไม่รู้เลยไม่มีข่าวเลยเพราะว่าหลังๆก็ไม่ได้ลงเล่นด้วย นะครับก็ด้านจะไปบาดเจ็บอีกนะคือผมคิดว่ากลับมารอบนี้ก็ไม่น่าจะได้เล่นแล้วนะครับช่วงท้ายซีซั่น นะเผลอๆกลับมาปุ๊บเนี่ยน่าจะ มีข่าวย้ายทีมเลยเพราะว่าบาร์ซ่าจะไม่ทำการต่อสัญญาฉบับใหม่ ก็ขอให้หายไวๆนะช่วงนี้ไม่ได้เห็นพี่โซ่เนี่ยก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าเขาเข้ารับการผ่าตัด อ่ะนี่คือข่าวสารในวันนี้นะครับฝากกดไลค์เหมือนเดิมขอคนละ1ไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกดด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ